สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทาง YouTube ทุกท่านนะคะ บุษบาพระเครื่องนะคะ เพจพระเครื่องสะสมนะคะ แอดมินผู้หญิงนะคะ น้องชะเอมนะคะ ที่ไลฟ์สดเนาะทาง YouTube นะคะ แล้วก็ทางเพจ Facebook นะคะพระเครื่องสะสมเนาะนะคะน้องชะเอมนะคะ วันนี้นะมีเวลาว่างนะคะ วันนี้มาเปิดหน้าค่าตาให้พี่ๆได้ชมกันนะคะ เพื่อเปิดการเชื่อมั่นนะคะ ให้ร้านของเราเนาะร้านจริงร้านของเรานะคะ ส่งจริงนะคะ ส่งจริงทุกวันด้วยนะคะ แล้วก็ส่งฟรีให้ลูกค้าด้วยเนาะนะคะลดพิเศษให้ลูกค้าด้วยนะคะ ร้านของเรานะคะ ไม่มีการเก็บปลายทางใด ๆ ทั้งสิ้นนะคะ พี่ๆไม่มีการเก็บปลายทางใด ๆ ทั้งสิ้นนะคะ ทางร้านของเราเนาะถ้าลูกค้าสะดวกนะคะ อยากให้เก็บปลายทางนะคะ เชิญไปได้ที่ทาง Lazada Shopee นะคะ น้องลงพระไว้เหมือนกันแต่ราคาจะไม่ได้ลดนะคะพี่ๆ ไม่ได้ลดราคาเหมือนทางไลฟ์สดนะคะ พี่ๆ แต่เก็บปลายทางได้นะคะ ยังไงก็เชิญทาง Shopee Lazada ได้เลยนะคะ พี่ๆจ๋าวันนี้มาเปิด การมองเห็นนะคะ แล้วก็เปิดหน้าค่าตาให้พี่ๆได้เห็นนะคะ หน้าตาของน้องเนาะนะคะ หลายท่านคงจะกลัวนะคะ ว่าร้านของเราส่งไม่จริงนะคะ ถ้าร้านของเราส่งไม่จริงนะคะ ลูกค้าจ๋าแม่ค้าจะไม่กล้ามาไลฟ์สดทุกวันนะคะ รับประกันได้เลยนะคะ ลูกค้าของเรามากกว่า 100 คนขึ้นไปอยู่แล้วนะคะ ที่ส่งของให้แล้วก็มีลูกค้าเก่าๆนะคะ ที่มาเช่าพระจากเราประจำนะคะ ลูกค้าจ๋าสร้างความเชื่อมั่นให้ได้เลยนะคะ ลูกค้าจ๋าถ้านะคะพูดถึงเรื่องการปิดพระเล่นนะคะ ที่น้องเจอมานะคะ พี่ๆจ๋าขอความกรุณาด้วยนะ น้องเจอมาเยอะเลยในช่วงนี้นะคะ ในการปิดพระเล่นนะคะ พี่ๆโปรดเห็นใจแม่ค้าด้วยนะคะ ขนาดนี้ยังปิดเล่นถ้าแม่ค้าส่งเก็บปลายทางนะคะ ตีกลับเยอะเลยนะคะ แม่ค้าเคยเก็บปลายทางมาแล้วนะคะ แล้วก็โดนลูกค้าไม่รับของนะคะ อันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าทำไมไม่รับนะคะ แม่ค้าก็เสียค่าส่งฟรีนะคะ ลูกค้าจ๋าโปรดเห็นใจด้วยนะคะ ลูกค้าสาเหตุที่ไม่เก็บปลายทางนะคะ เพราะสิ่งนี้ แต่ถ้าลูกค้าไม่เชื่อมั่นแล้วก็ไม่ไว้ใจนะคะ อยากเก็บปลายทางนะคะ ไม่เช่าหาก็ไม่ว่าอะไรนะคะ ลูกค้าแต่อย่าปิดเล่นนะคะ ขอขอบคุณพี่ๆทุกท่านนะคะ ที่รับชมคลิปจนจบนะคะ ไว้เจอกันรอบเย็นนะคะ วันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ